สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาขอโชคจากต้นกวักมรกตนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นะคะ แอดเอาธูปมาแล้วเนาะเก้าดอก แล้ววันนี้นะ แอดได้ธูป เลขธูปมาจากวัดนะ แอดไปทำบุญวันเข้าพรรษานะคะ นี่นะจากวัดหลวงปู่สวงนะคะ รังสิตนะ คลองรังสิตนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจุดกันนะว่าจะได้เลขอะไรเนาะ งวดที่แล้วไอ้ อ่าแอดได้ อ่า สี่กับห้านะคะ สี่ห้าสี่เนาะ มันก็ออกสี่ห้าสามนะคะ นะ งวดนี้เรามาดูว่าจะได้เลขอะไรนะ มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวไปจุดธูปกันนะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ สาธุ ก็วันนี้ลูกมาขอ โชคขอลาภจาก ต้นกวักมรกตนะคะ งวดวัจะประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เลขที่ออกตรงธูป ก็ขอให้มันออกตรงๆ สามตัวบน สองตัวบนนะคะ หรือจะมาสองตัวล่างด้วยก็ได้นะคะ ขอให้ออกขอให้แตกสามตัวนะคะ งวดที่แล้วมาสองตัวนะ สี่กับห้านะคะ งวดนี้ขอให้มาสามตัวเลยค่ะ สาธุ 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 ปักตรงไหนดี ปักข้างล่างก็ได้มั้ง ปักตรงนี้แล้วกัน ปักตรงนี้ ปักตรงนี้ ปักตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปเสี่ยงทายกันนะคะ นี่นะคะ ธูปไอ้ไข่นะคะ จากวัดสรธรรมนะคะ อยู่ปากคลองรังสิตสาธุเลขที่ได้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงๆ รัฐบาลวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ ขอให้ถูก ขอให้รวย ขอให้เฮงกันทุกคน ขอให้ เอฟ ซี ถูกกันนะคะ รอเลขธูปค่ะ งวดที่แล้วได้ สี่ห้าสี่ นะ สามตัวเนาะ เลขมาออก สี่ห้าสาม นะคะ งวดนี้จะได้เลขอะไรมารอลุ้นกันค่ะ รอสักครู่ค่ะ ถ้าใครวิ่งก็ได้อยู่นะ แอดก็วิ่งได้ห้าอยู่นะ นะคะ ก็ขอให้เฮงๆหมานๆกันเด้อ ขอให้แม่นนะคะ ให้โชคให้ลาภกันทุกคนค่ะ ตัวแรกมาแล้วชัดมากทุกคน เลขห้าจ้า นี่ชัดแจ๋วเลย ชัดมาก รอตัวที่สองและที่สามค่ะ ตัวที่สองมาแล้วค่ะ ให้ดูตัวที่สองค่ะ แปดค่ะ ห้าแปดมาแล้วค่ะ ห้าแปดนะคะ ห้าแปดนะคะ ลุ้นตัวที่สามค่ะ นี่นะคะ ใครไปวัดเมื่อวันเข้าพรรษาก็จะได้ จะมีถุงแบบนี้ให้นะคะ จะมีรูปหลวงปู่สวงกับผ้าไตรนะคะ ของหลวงปู่ให้ด้วยนะคะ เอามาบูชานะคะ ใครที่เคารพและนับถือหลวงปู่สวงนะคะ ขอให้งวดนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ อ่า ตัวที่สามมาแล้วค่ะ ไม่ชัดนะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เลขครบสามตัวค่ะ ห้าแปดสามค่ะ ห้าแปดสามนะคะ ห้าแปด ห้าสาม แปดสามนะคะ อุ้ย งวดที่แล้วน่าจะมาแบบนี้นะ ถูกเต็มๆเลย นี่เลยค่ะ ห้าแปดสามนะคะ นี่ค่ะ ห้าแปดสาม ห้าแปดสามนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆ ขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภด้วยเถิด นะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก สลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อย่าลืม เหลือ ห้า ห้าสามมันออกไปแล้วเนาะ ห้าแปดมันยังไม่ออก แล้วก็แปดสามก็ยังไม่ออกนะคะทุกคน นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่เจ็บไม่จน เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ